สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาชมนะคะว่า ต้นโกโก้จะเป็นยังไง นี่คือต้นโกโก้นะคะ มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ปลูก นี่คือต้นโกโก้ ยังไม่เห็นมีลูกนะคะ ต้นนี้ก็ปลูกนานแล้ว ก็ยังไม่ ยังไม่ออกลูก ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จะออกลูก ใบงามเลย เดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่เขาออกลูกนะคะ จะมาทำคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้น ต้นดอกกระเจียวนะคะ นู่น ตรงนั้นมีดอกกระเจียว หนึ่งดอก หญ้ารกเลย ต้นนี้ยังไม่มีดอก นี่นะคะต้นกระเจียว หญ้ารกอีกแล้ว นั่นคือต้นอินทผลัมนะคะ เขาเรียกว่าต้นตัวผู้ นี่คือต้นพะยูงนะคะ ต้นพะยูงกำลังโต วันนี้ก็มาทักทายกันด้วยต้นหลายๆต้นนะคะ <laughs> ไม่มี ไม่มีอะไรจะทักต้องมาทักกันด้วยต้นไม้ สวัสดี ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านที่กดให้ช่องอิงดาวนะคะ ขอให้มีความสุข ปลอดภัยจากโควิด ขอให้ท่านร่ำรวยเงินทอง มีความสุขมากๆ ทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ